สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะหน้ารถ Toyota Mighty X นะครับรุ่นนี้เขาเรียกรุ่นโป่งหลังใช่ไหมเครื่อง สองพันห้าร้อย ไหมฮะ แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชัยวัฒน์ ปัจจเนครับจาก
มาจากไหนครับ
จากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ออกมาจากอุบลเลยนะ
ออกมาจากอุบลเลย
จากอุบลมานี่กี่กิโลฮะ
หกร้อยยี่สิบกิโลครับ
หกร้อยกว่ากิโล
ครับหกร้อย
ทราบยังไงฮะว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่ติดตั้งแก๊สกับรถยนต์ดีเซล
คือเมื่อก่อนก็สนใจเกี่ยวกับ รถยนต์ที่ใช้ ก๊าซเนี่ยนะครับแต่ ไปเมื่อไปมาหลายที่แล้วมันก็ไม่ ไม่เป็นที่พอใจนะครับก็เลยพอดีได้ยินเพื่อนเขามามา ไม่ทราบว่าเพื่อนเขาไปทราบมาจากไหนแต่เขาแนะนำมาอีกทีหนึ่งว่าไปติดตั้ง
อ๋อมีมีเพื่อนที่อยู่ที่อุบลนะฮะเขาบอกว่าเขาไปติดมา
ครับมีเพื่อนเที่ยวบน ครับเขาไปติดมา
อ่าแล้วก็ประหยัด
แล้วบอกเขาบอกว่าประหยัด
ครับ
ไปทดสอบมาแล้วไปติดมาแล้วเขาทดลองดูแล้วเขาเขาพอใจ
อืมเพื่อนเพื่อนคนนั้นใช้รถอะไร
ผม เขาใช้ปาเจโร่คนหนึ่งคนหนึ่งใช้ปาเจโร่อีกคนหนึ่งใช้อิซูซุ อิซูซุสองคนครับอิซูซุใช้สองคนเป็น
อ๋อแสดงว่าสามท่านที่แล้วที่ผมกลับไปใช่ไหมอ่าโอเค
ครับสามท่านครับสามท่านครับผมครับครับ
คันนี้ก่อนติดตั้งได้ทดสอบไหมฮะ
ทดสอบเมื่อตอนมาถึงได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดกิโลเมตรสิบเอ็ด
สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อลิตร
ต่อลิตรครับผม
ก็ สองบาทปลายๆเกือบเกือบสามบาทไม่ถึงสามบาท
ครับครับสอง ครับผม
ติดตั้งเสร็จแล้วได้เท่าไหร่
เมื่อวานนี้ติดตั้งเสร็จไปทดสอบได้สามสิบเก้ากิโลเมตรต่อต่อลิตรครับผม
จากสิบ
จากสิบเอ็ด
จากสิบเอ็ดเป็น
สามสิบ
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าครับ
รวมแก๊สแล้วเท่าไหร่ฮะ
รวมแก๊สก็ประมาณ
สามสิบเก้า แปดสิบสตางค์แก๊สประมาณหกสิบเจ็ดสิบสตางค์
กับหนึ่งบาท เท่าไหร่บาทหกสิบสตางค์ครับ
บาทหกสิบ ไม่เกินบาทหกสิบประมาณนั้นคร่าวๆนะฮะครับ
ครับผมครับผม ครับผมครับผม
โอเคขับเองหรือยัง
ขับลองขับดูแล้วครับผมครับก็พอใจครับ เอ่อรถ
อ่าลองเล่าความรู้สึก ขับแล้วรู้สึกยังไงฮะ
คือรถ เมื่อก่อนเนี่ยรถรถจะหนักมากหนักแล้วก็ การ การวิ่งของรถมันมันมันรู้สึกมันจะไม่ไม่ไม่คล่องตัวครับใช้น้ำมันเนี่ยมันมันไม่คล่องตัว
มันมันยังไงมันอืดหรือมันยังไง
มันค่อนข้างจะอืดครับแล้วก็เสียงก็จะดังมาก เวลาเวลาที่เราเร่ง
ครับ
เร่งขึ้นเกินร้อยเนี่ยมันเสียงมันจะดังมากเสียงเครื่องยนต์จะดังเข้ามาในห้องห้องโดยสาร
เข้ามาในห้องโดยสาร
เข้ามาในห้องโดยสารครับ
รู้สึกเลยว่าเครื่องยนต์มันดังผิด
ครับมันดัง
ดังดังมากไม่ใช่ดังผิดปกติเพราะปกติเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ดังมากครับ ครับดังมากครับผม
ครับผมแล้วหลังจากนั้นเป็นไงพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไง
ครับ ก็ รู้สึกว่าเครื่องมันเงียบไม่ไม่เหมือนเดิม
เงียบลง
ครับเครื่องเงียบลงคือเครื่องเวลาเราเร่งขึ้นขึ้นร้อยเนี่ยมันไม่รบกวนเข้ามาห้องโดยสารเหมือนเดิม
อ๋อเสียงเครื่องยนต์มันเงียบเบาลงไป
ครับเบาลงไปคือไม่ไม่รบกวนเหมือนเดิม
อืมแล้วอัตราเร่งอะไรต่างๆผิดปกติไหม
ก็ไม่ผิดนะครับไม่ไม่ไม่ผิดปกติ
มันแรงขึ้นมันแรงขึ้นไหมหรือว่ายังไง
ก็ก็ก็ดี
ประมาณเดิม
ก็ดีดีกว่าเดิม
อ๋อดีกว่าเดิมนิดหน่อย
อ่าดีดีกว่าเดิมครับผมรู้สึก
แล้วความร้อนอะไรต่างๆผิดปกติไหมฮะ
ไม่ปกไม่ผิดปกติครับความร้อนก็
ความร้อนปกติ
ครับผมครับครับครับ
ทุกอย่าง แต่ว่าเสียงเครื่องยนต์เบาลงนิดหน่อยตามความรู้สึกเราที่เคยเราขับอยู่เพราะก็
ครับ ครับตามความรู้สึกครับ ตามที่ตาม
นี้ก็ใช้มานานได้ใช้มานานแล้วยังรถคันนี้
ตามที่เรา ใช้มายี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปีฮะกี่กิโล
ครับยี่สิบปี ก็ห้าแสนกว่ากิโลครับ
โอ
ห้าแส้น คือ
ย้อนกลับไปเมื่อกี้สิบเอ็ดกิโลได้สองบาทแปดสิบห้าแสนกว่ากิโลนี่หมดค่าน้ำมันไปนี่ ออกรถป้ายแดงดีๆได้ล้านกว่านะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
รู้สึกยังไงพอมานั่งคิดตรงนี้เอ๊ะแล้วยังไงฮะ
ก็ทราบทราบข้อมูลช้าไปครับทราบข้อมูลช้าไปคือเราเราน่าจะทราบก่อนนี้อีกสักหลายปีหน่อยเสียดายเสียเสียดายเหมือนกัน
เสียดาย ใช่ไหมฮะ เสียดายเงินที่
ครับ
ทิ้งไปเฉยๆ
ครับผม
ชกกิโลแล้วเกือบสามบาททีเดียว
ครับ
จากนี้ก็ตอนนี้ก็เหลือบาทกว่าๆก็ลดไปได้สัก สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับผมครับ
ก็เกือบครึ่งประมาณครึ่งก็ได้ฮะ
ครับผมครับ
ประมาณนั้นแล้วแต่ว่าเราเราประหยัดได้แค่ไหน
ครับ
เอ่อฝากอะไรถึงลูกค้าที่ดูอยู่ที่ ที่สนใจระบบนี้อยู่ฮะว่าควรจะทำยังไง
ก็ ส่วนมากลูกค้าที่เพื่อนเพื่อนที่คุยกันเขาส่วนมากเขาจะ พอพูดเรื่องแก๊สปั๊บเนี่ยเขาจะไม่มั่นใจ ในความปลอดภัย
ครับ
ทีนี้ที่ผมก็ มาศึกษากับเพื่อนแล้วก็ศึกษาจากอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
ก็ รู้สึกมั่นใจเพราะว่าไม่ไม่เคยมีเหตุการณ์ไม่ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่เกิดอะไรไม่ไม่เคยได้ยินได้เกิดก็มีความมั่นใจถึงจะเพิ่งได้ใช้ลองดู อ่าก็ก็มีความมั่นใจระดับหนึ่งครับ ว่าว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุเหมือนกับที่ เราเจออยู่
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาทั่ว
คิดคาดว่าคิดว่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหา
ครับไม่น่าจะมีปัญหาครับผม
ครับ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมฮะนี่เป็นอีกหนึ่งเสียงของลูกค้าใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับอันนี้ลูกค้าเก่าแนะนำมานะฮะจากอุบลราชธานีก็บอกว่าเสียดายนะฮะที่ รู้รู้ข้อมูลตรงนี้ไปใช้รถคันนี้ไปห้าแสนกว่ากิโลคิดเป็นค่าน้ำมันก็ตกล้านห้าแล้วนะคิดง่ายๆเลยกลมๆกิโลละสามบาทละห้าแสนกิโลก็ล้านห้าล้านห้านี่ออกรถป้ายแดงงามๆได้หนึ่งคันเลยนะฮะเสียดายที่เพิ่งรู้จักนะครับถ้ารู้จักเร็วกว่านี้ก็อาจจะได้รถป้ายแดงมาขับแล้วใช่ไหมฮะโอเคครับผมถ้ายังไงนะฮะท้ายคลิปนี้เราจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ท่านใดที่สนใจนะครับโทรติดต่อเข้ามาสอบถามหรือถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆนี้ก็ ขับรถเข้ามาดูนะฮะที่นี่มีรถติดตั้งระบบ แอล พี จี บวกดีเซลบวกน้ำทุกวันนะฮะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็ สามสี่ คันกำลังทดสอบกันก็มีกำลังติดตั้งก็มีนะครับสำหรับวันนี้ฮะผมกับลูกค้าท่านนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ